คนแบบได้ทุกคน
ใช่
<laughs>
ไม่ได้กลัวด้วย
งานในวันนี้ครับพี่ชม
เป็นไงคะออกงานใน
จ้า
งานวันนี้เป็นไงบ้าง
รอบ
งานวันนี้ก็เป็น อีเวนต์แบบเปิดนะคะ
ค่ะ
แรก ในรอบหลายปีมากๆอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องคิดว่าน่าจะตั้งแต่โควิดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ พอสถานการณ์เริ่มดีขึ้นก็เริ่มมีบ้างแต่ส่วนมากจะเป็นอีเวนต์ปิดมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็ค่ะ ลืมไปแล้วว่าเป็นยังไงใช่
<laughs> ใช่ moment วันนี้มันแบบว่าทำให้เราตื่นเต้นยังไงบ้างไหมคะ
ก็เหมือนแบบภาพเก่าๆมันก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ย
กลับมา
flashback เพราะส่วนตัวก็ไม่ค่อยมาอีเวนต์อยู่แล้วไม่ค่อยออกอีเวนต์อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยก็ต้อง
ค่ะ
จนนึกย้อนไปถึงยุคทองอีเวนต์สมัยนั้นอะไรเงี้ยที่แบบมันก็จะมีที่
อ่า
happening กันไม่กี่ที่นะ
ค่ะ
ที่นี่
อ่า
เซ็นทรัลเวิลด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ภาพเก่าๆกลับมา
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ได้มาเจอผู้เจอคนเป็นไงคะ
ก็คนเยอะ <laughs> คนเยอะค่ะ
กลัวไหมคะ
ก็กลัวไหมก็ เลยจุดที่กลัวที่สุดไปแล้วค่ะคิดว่าโอเคค่ะต้องไปต่อ
อ่า เอาไปต่ออ่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่ลูกสาม
ค่ะ ก็กระอักเหมือนกันค่ะแต่ว่าก็ โอเคค่ะ
เข้าที่เข้าทางเข้ารูปเข้ารอยยัง
เข้าที่เข้าทางไหมแต่ละวันมันก็จะมีอะไรของมันละค่ะเพราะว่าคือจริงๆเกลอ่ะก็ไม่ได้ยากมากอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ๆก็ยังต้องการเราแล้วก็ โตขึ้นแล้วก็เข้าโรงเรียนใหญ่อะไรเงี้ยมันมีเรื่องให้ต้องปรับตัวแบบเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็
จากเลี้ยงสองมาเลี้ยงหนึ่งง่ายขึ้นไหมคะ
ใช่ต้องบอกว่าคือเกลเขาง่ายกว่าอยู่แล้วด้วย เป็น น่าจะเป็นเด็กผู้หญิงด้วยมั้งก็คือ เขาจะนิ่งกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เขาคลอดแบบ
อ่า
full term หมายถึงว่า38 week กว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่สายวิภาเนื่องจากว่าเขาเป็นแฝดก็36 week กว่าเด็ก36 week กว่าคลอดกับเด็ก38 week เนี่ยเวลาเลี้ยงมันต่างกันมากอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็จะ เขาเรียกอะไรพัฒนาการอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนเด็กเด็ก full term มันจะเลี้ยงง่าย
น้องเกลกี่เดือนแล้วคะตอนนี้
5 เดือนแล้วค่ะ
แต่เห็นพี่ชมแบบฉลองทุกเดือนเลย
เออ
ทำได้ค่ะ
เป็นแคมเปญอะไรยังไง
ใช่มีแคมเปญ
แอนนี้แอนนี้ทุกเดือนเลย
เออเป็นแคมเปญคือความตั้งใจคืออยาก
ก็เหมือนเขามีแบบ8 เดือน 8 9 เดือน 9อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็มีทุกวันที่30อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ทุกคนติดแม่ไหมคะแบบพี่สายพี่พาก็ต้องการแม่
ติดที่สุดตอนนี้คือพี่สายติดมากมาก
คือเขาเป็นแบบกลัวห่วงเราห่างเราไม่ได้หรือยังไง
เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน แต่เราก็ให้เขานะคือคิดว่าตัวเองเป็นแม่ที่ค่อนข้างให้เวลานะเพราะว่า เราก็ครอบครัวมาก่อนลูกมาก่อนงานเราเป็นเรื่องที่2ที่ 3อะไรเงี้ยก็
ไปแล้ว
คือถ้าคิดว่าถ้าคนที่ติดตามก็น่าจะรู้ว่าเรา
อยู่กับลูกตลอด
ค่อนข้างจะ เรื่องงานเราตอนนี้มันเป็นเรื่องรองจากเรื่องลูกอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็ยังโอ้โหแบบมันคงเป็นช่วงหนึ่งมั้งที่แบบว่าต้องการมากๆ
เวลาต้องรับมือทั้งสามคนอยู่พร้อมกันทั้งสามคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไงอะคะ
ค่ะ
หนักมากไหมครับพี่ชม
ก็มันก็มีวันที่มีขึ้นมีลงมีวันที่ดีมีวันที่ราบรื่นหรือว่าก็มีวันที่แสนจะวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อย่างนี้แหละชีวิตแม่
ค่ะ เออ
เอาอยู่ไหมคะ
เอาอยู่
ได้อยู่ค่ะได้อยู่แต่คำว่าเอาอยู่คืออะไรอ่ะคือโอ้โหราบรื่นมากอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก
อย่างพี่สาย
มีเวลานอนมีเวลานอนไหมครับพักผ่อน
ก็ตอนนี้เนื่องจากว่ายังให้นมน้องอยู่อะไรเงี้ยชมก็ ปั๊มรอบสุดท้ายเนี่ย 4 ทุ่มชมก็จะเสร็จประมาณ5 ทุ่ม แล้วก็จะตื่นมาตอนตี 2เพื่อที่จะปั๊มอีกรอบหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เข้านอนประมาณเกือบตี 3แล้วก็ตื่น6:30มาปั๊มแล้วก็พาพี่ๆไปส่งที่โรงเรียน
ทุกๆวัน
เข้าสู่ลูปนอนน้อยอีกครั้งหนึ่ง
ทุกๆวันเป็นอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ก็เป็นคนเป็นเจ้าหญิงของการนอนน้อย
อย่างพี่สายพี่พายเองเขามีความเป็นพี่ขนาดไหนอะพี่ชม
<laughs>
เห็นวิภาดูช่วยเลี้ยงน้อง ห่วงน้อง
พี่สายก็ช่วยพี่พาก็ช่วยค่ะก็เขาก็จะแสดงออกแตกต่างกันอะไรเงี้ยพี่พาคือถ้าแบบมีคนเยอะๆมาลุมน้องอะไรเงี้ย
เออ
ก็เป็นการ
เขาก็จะแสดงความเป็นเจ้าของ เขาจะรู้ว่าแบบ
ไม่ได้
น้องก็ happening ก็ต้อง
เออ
อะไรเงี้ยก็ต้องแบบดูแลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ห้ามไม่ให้ถ่ายรูปด้วย
แต่พี่สายเขาจะแบบไม่ได้ออกมาพูดแต่ว่าบางทีเขาจะมาบอกแม่อย่างทีแบบว่าเหมือนมี อย่างเพื่อนเขาอย่างเงี้ยมาที่บ้านแล้วก็มาเล่นกันอะไรเงี้ยแล้วแบบ น้องดินลูกน้องเอกอ่ะเขาก็อยากมีน้อง เขาก็มาเล่นกับเกลกับอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ก็มาอุ้มมาอะไรเงี้ยพี่สายเขาก็แบบเหมือนเขาไม่พูดแต่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำเขาก็จะเดินมาหาแม่บอกแม่แม่แม่เอาน้องเกลมาเก็บได้ไหมอะไรเงี้ย แม่อยากให้คนอื่นอุ้มแต่เขาไม่แสดงออกอะไรเงี้ย
ไม่ ไม่เหมือนพี่พาที่จะแบบอย่างนี้เลย
ใช่
น้องเกียวพัฒนาการยังไงบ้างครับพี่ชมเพราะว่ามี moment น่ารักน่ารักออกมาให้เห็นตลอด
เหมือนตอนนี้โดนตกเยอะมากอ่ะ
ใช่
<laughs> ก็ตอนนี้ก็คว่ำเนาะเริ่มคว่ำแล้วก็เริ่มเห็นอะไรก็อยากกินมองอาหารถ้ายื่นอะไรให้ก็คว้าแล้วก็ใส่ปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อารมณ์ดีอ่ะนางค่อน
ค่ะ ค่ะ
เหมือนใครคะเหมือนกับระหว่างพี่สายกับพี่พาเหมือนใครมากกว่ากัน
ข้างจะอารมณ์ดี นิสัยเหรอคะ
แต่หลายๆอย่าง
หรือเป็นเอกลักษณ์
ยังไม่ได้เหมือนใครขนาดนั้น
ค่ะ
อาจจะเหมือนแม่
เออ พอได้
<laughs>
ความผมคือแบบ
แต่ผมน่าจะเป็นมาทรงพี่สาว
ค่ะ
คุณพ่อห่วงไหม
ก็ไม่ได้แสดงออกมากไม่ได้แสดงออกมากเพราะว่าคือจริงๆเราว่าพ่อเขาค่อนข้างสบายใจอ่ะเพราะว่า เราเป็นคนรับมือไงเขาก็ปล่อย <laughs>
เออ
แล้วก็ แกก็ค่อนข้างจะชิล
ค่ะ
แบบเวลา ลูกดื้อหรือเวลาลูกแบบอะไรเงี้ยก็เป็นเราที่เป็นคนแปลงร่าง
เออ
ก็คือเราหมดอะไรเงี้ยพอแกมาก็ไม่เป็นไรนะลูกหรืออะไรเงี้ยนึกออกไหมก็จะเป็นแบบคนดี
ค่ะ เออ ค่ะ
อย่างพี่ชมเองปรับเยอะไหมฮะเพราะว่าแบบว่าจากลูกชายมาเป็นลูกสาวอะไรเงี้ย
แล้วมีเวลาสวีทกันบ้างไหมครับ
ต้องปรับโหมดนะคะ
เออ
มันจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัตินะแบบเราก็จะไม่ได้คิดว่า เอ้ยพอเป็นลูกสาวแล้วเราต้องมาเสียงสองเสียงสามใส่เขาหรือว่าเราต้องพูดอีกแบบไหมอะไรเงี้ยเพราะว่า พอเราเห็น energy เขาอะเราก็จะส่งไปแบบนั้นเอง
ก็จะเสียงสองเสียงสามเอง
มัน auto ไปเองแล้วนางก็ชอบมากคนทำเสียงเจ็ดเสียงแปดใส่อะไรเงี้ยนางก็จะชอบแบบยิ้มหัวเราะอะไรเงี้ย
ตอนนี้ แฟชั่นนะคะแฟชั่น คนลุ้น
คุณแม่ดูสนุกขึ้นในการแต่งตัวลูกสาว
ชุดแบบว่าในการแต่ง
ก็สนุกขึ้น เพราะว่าของเด็กผู้หญิงมันก็จะมีอะไรให้เล่นใช่แล้วคนก็ชอบส่งมาให้
ทำริง
เออ
ก็ดี
กี่ตู้คะตอนนี้ของน้องเกล
เยอะนี่ขนาดว่าไม่ได้แบบพยายามไม่ซื้อมากนะเนี่ยแต่ก็แน่นอยู่
ค่ะ <laughs> บรรยากาศในครอบครัวมันเติมเต็มมากขึ้นไหมครับพี่ชมพอแบบน้องๆทั้งสามคนด้วยคุณย่าคุณยายก็น่าจะแบบ happy
ฉันว่ามันก็จะเป็นแบบอีก vibe หนึ่งพอมันมีเด็กผู้หญิงอ่ะ เด็กผู้ชายมัน energy มันก็จะอีกแบบ พอมีเด็กผู้หญิงเข้ามาก็ ทุกคนก็จะแบบตะมุตะมิแต่ตัวเล็กแต่แบบอะไรอย่างเงี้ยเนอะทุกคนก็จะแบบว่า เป็นอีกแบบนึงอะไรเงี้ยมันก็ก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งดี
มีโฆษณาติดต่อมายังคะน้องเกล
มีบ้างมีบ้างค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเรา
แต่ว่ารับหรือยัง
แต่ว่า ก็เห็นเงียบไปนะสงสัย
รับแล้ว
เป็นแพ็คสามเป็นแพ็คสามหรือแพ็คสามหรือกับน้องเกลสองคนคะ
ไม่ใช่ว่าไม่รับนะ
เป็นมีทั้งแบบแพ็คสามก็มีค่ะ แล้วก็มีแบบว่าขอสองคนก็มีแต่เงียบไปนะ
เออยังไป
มาได้อีกมาได้เรื่อยๆ
เงียบไป อะไรเรื่อยๆ
คุยรายละเอียดกันใหม่
ยังทำได้อยู่ใช่ไหมคะแบบว่าเด็กๆพี่สายพี่พาอะไรเงี้ย
ก็จริงๆพี่สายวิภาก็5 เดือนเนี่ยเท่านี้แหละทำงานค่ะ
ยังรับได้อยู่
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
แต่เห็นล่าสุดนี้ก็คือแบบว่ามีแบบว่าพี่สายฟ้าเนี่ยแบบ ชกมวยกับคุณพ่อด้วยอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ moment นี้คนชอบเยอะเหมือนกัน
มีคนชอบเยอะนะ
ค่ะ
เออ
จริงๆเขาต่อยกันบ่อยค่ะเขาต่อย
อ๋อแต่ไม่ค่อยได้ถ่าย
ใช่เขาต่อยกันบ่อยแต่ว่าวันนั้นก็ต่อยกันต่อหน้าเราพอดี
<laughs> ก็เลยถ่ายสักหน่อย
<laughs> ใช่
ก็คือจะเป็นเลี้ยงสายบูไปเลยพี่น้อง
ก็ จริงๆแม่ก็พยายามแบบ หากิจกรรมอะไรเงี้ยให้เด็กผู้ชายปล่อยพลังอะไรเงี้ยก็มีนะจัดตารางมีอะไรให้เขาทำกันอะไรเงี้ยแต่ว่า คือยังไงอ่ะอยู่กับแม่กับอยู่กับพ่อเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วคือความเป็นพ่อความเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่า ให้เล่นให้เสี่ยงให้ตกให้ปีนให้แบบอะไรเงี้ยทุกอย่างแต่เป็นเราอ่ะผู้หญิงเราว่าสมองผู้หญิงมันคิดอีกแบบนึงอ่ะมันจะคิดถึง consequence ที่มันจะเกิดว่าอันนี้มันตกได้นะอันนี้มันตายได้นะอันนี้มันแบบอะไรเงี้ยเราก็จะแบบว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาอะไรเงี้ยแล้วด้วย
แต่พ่อจะไม่ค่อย
ใช่แล้วด้วยความที่เหมือนกับว่า เราอยู่กับเขาตลอดอะไรถ้ามันจะแบบเป็นปัจจัยที่นำไปสู่ความวุ่นวายหรือการเจ็บปวดเราจะชอบตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนึกออกไหมคือมนุษย์แม่มันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าพอปล่อยไว้กับพ่อมันก็จะ
ตัดจบ จะตัด
อีกแบบนึง
ทีเดียวหลายคนชมเรื่องพี่พาผอมลงทำไงคะ
ค่ะ
มันเป็นความยืดตัวหรือยังไงคะ
ก็น่าจะยืดตัวด้วยยืดตัวด้วยแล้วก็ มีช่วงที่แบบว่า ท้องผูกนิดหน่อย
เออ
อะไรเงี้ยก็เลยถือโอกาสผอมไปเลย
แต่ยังมีคนเรียกว่าอ้วงอ้วงอะไรอย่างนี้อยู่บ้างไหมคะ
ไม่ค่อยมีนะคะไม่ค่อยมีแล้วใช่
ไม่ค่อยมีแล้วเนาะยังมีพา
สลับกัน
ครับ
ใช่สลับกัน
ตัว เขาผอมแบบยังเห็นได้ชัดเลย
แล้วก็สูงขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนพี่สายก็แบบ
มีน้ำมีนวล
อยู่ๆก็อร่อยทุกอย่าง
สลับกัน
งงเหมือนกัน
เออ
ค่ะ
กลายเป็นตอนนี้ก็คือไซส์เท่ากันแล้วเลย
ตอนนี้น้ำหนักพี่สายนำกว่านิดหน่อยแล้วก็พี่พาเขาก็จะสูงกว่าประมาณ
อ๋อ
4-5 เซนได้
พี่ชมในฐานะที่เป็นคุณแม่ช่วงนี้มันจะมีดราม่าเรื่องเปิดหน้าปิดหน้าลูกอะไรอย่างเงี้ยพี่ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างในฐานะคุณแม่
อันนี้คิดว่าแล้วแต่บ้านเลย
อืม
บ้านใครบ้านมันสะดวกแบบไหนก็ตามนั้นเลยจ้า
อย่างพี่ชมเองก่อนหน้านี้เคยมี
มี moment แบบว่าเออเรายังไม่เปิด
แวบไหมครับว่าแบบว่าอยากจะปิดอะไรเงี้ย
จริงๆตั้งแต่ก่อนสายฟ้าพายุจะเกิดอะก็คือมี
อืม
ก็คุยกับพ่อเหมือนกันว่าเอ้ยพี่เราเอายังไงเรื่องนี้ดีอะไรเงี้ยคือเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่เป็นประเด็นที่ไม่มีใครพูดถึงอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่า
อืม อืม อืม
เราคิดดูแล้วอะในสำหรับบ้านเรานะเราไม่พาดพิงใครนะคะ
ครับ
สำหรับของบ้านเราเนี่ยเรารู้สึกว่า มันคงจะเป็นไปได้ยากมาก ที่สมมุติว่าชมกัน เราตกลงกันกับพ่อเราตกลงกับพี่เลี้ยงในบ้าน แล้วเราห้ามคุณยายได้ไหมห้ามคุณย่าได้หรือเปล่าห้ามญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนเพื่อนคนอื่นอะไรเงี้ยเราถามว่าเราต้อง
อืม
brief กันกี่ครั้งอะนึกออกไหมเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยมันแบบ
อืม
มันตรงนี้เราไม่น่าจะเอาอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเลี่ยงได้นะคะก็เลยคิดว่า ให้ทุกคนเห็นโดยผ่านการคัดกรองของเรา
ดีกว่า
ดีกว่าที่เขาไปเจอแบบแอบถ่ายหรือว่าไปแบบอะไรเงี้ยคืออย่างน้อยยังเป็นภาพที่เราแอปพูฟแล้วก็จากเราอะไรอย่างเงี้ย
จากเรา
ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละครอบครัวดีกว่าเนาะ
ใช่ก็แล้วแต่ใครจะ manage ยังไง
อืม อ่ะถามถึง
แต่ว่า ถ้าสมมติใครมาเข้าถึงอะไรอย่างเงี้ยในจังหวะที่ถ้าเราไม่ได้อย่างที่โรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้อยู่ด้วยมีกฎเกณฑ์ยังไงไหมคะ
อ๋อถ้าโรงเรียนไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วเพราะว่า โรงเรียนสมัยนี้เขา คือเราไปเราแค่เราจะถ่ายรูปลูกเราอะ ติดลูกคนอื่นยังไม่ได้เลยเพราะว่าทุกคนก็มี privacy มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในรั้วโรงเรียนอะไรเงี้ยเราไม่ได้เป็นห่วงอยู่แล้วแต่ว่า เวลาไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยก็มันก็อย่างที่ชมบอกว่าต่อให้ชมพยายามปิดแทบตายแต่ว่าถ้าไปไหนมาไหนเราห้ามคน
ก็ไปไม่ได้
ไม่ได้อะเราห้ามเขาไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมีบางทีที่แบบเหมือนจังหวะว่าน้องแบบกำลังมันเด็กอะเนาะบางทีเขาแบบไม่น่ารักจริงๆอะไรเงี้ยกำลังแบบงอแงกระทืบเท้าตึ้งตึ้งตึ้งอะไรเงี้ยแล้วคนมาถ่ายเงี้ยฉันก็จะเดินไปขอว่า
เนี่ย
อันเนี้ยแบบขอลบได้ไหมเพราะว่าแบบน้องก็คือเด็กอะเนาะแต่ว่าแบบไม่อยากให้ภาพเขาแบบเนี้ยออกไปอะไรเงี้ยก็เป็นเคสเคสไปอะไรเงี้ย
มีเจอต้องไปขอบ่อยไหม
ไม่มีหรอกค่ะไม่ค่อยมีเพราะว่า ถ้าเขาเริ่มแปลงร่างแม่จะแปลงเป็นตัวที่ใหญ่กว่า
อ๋อแม่จะแปลงก่อน
แม่จะแปลงก่อนแม่จะเป็นตัวที่ใหญ่มากๆ
อ่า
อ่าโอเค
ถามถึงเพื่อนพี่ไอซ์หน่อยเป็นยังไงบ้างคะได้คุยหรือยัง
ถามถึงพี่ไอซ์ ได้
เจอ
ก็ยังไม่
congrats
ได้เจอยัง
ได้ congrats ไปบ้างไหม
ได้เจอเลยนะคะยังไม่ได้เจอนางเลย
แต่ว่ามี congrats ผ่านเพจข้อความ message อะไรไหมครับ
ก็มีนางก็เท็กซ์มาบ้างแล้วก็อะไรเงี้ยส่วนมากก็เป็นเรื่องคนท้อง
แต่มาปรึกษาอะไรไหม เออ ไปถามเรื่องคนท้องเยอะไหมคะ
ค่ะ อะไรนะคะ
ให้ข้อมูลเรื่องคนท้องอะไรอย่างเงี้ยประสบการณ์ของเรา
คือจริงๆอ่ะชมรู้ว่า แม่ใหม่อ่ะมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะ overwhelm มาเนาะไปด้วยข้อมูลแล้วก็ คนนั้นพูดอย่างนี้คนนี้พูดอย่างนั้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ เอาเป็นว่าสงสัยอะไรอ่ะเดี๋ยวเราจะแชร์ให้เท่าที่เราแชร์ได้แต่ไม่ได้อยากแบบ
แหวกไป
ใส่เขาแบบเยอะๆอะไรเงี้ยบางทีฟังเยอะมันก็แบบ บ้า
จากประสบการณ์ของเราซะมากกว่าว่าเราเคยเจออะไรมา
ใช่ใช่แล้วก็เราก็จะเรื่องแบบนี้คือถ้าไม่มาถามอ่ะเราก็จะไม่แจกไปบอกเขาเพราะว่า ทุกคนมันก็มีเว ของเราบางทีใครมาบอกเรามากๆว่าทำไมไม่เลี้ยงแบบนี้ทำไมไม่เลี้ยงแบบนี้อย่าทำอย่างนี้นะเรายังแบบว่าเกาะตาเลยใช่ไหมถูกป่ะเพราะฉะนั้นก็ใจเขาใจเราก็ถ้าแบบแต่เอาเป็นว่าโทรมาปรึกษาได้ถามได้ถ้าถามอะไรเราก็จะให้แต่ว่าแบบว่าคงไม่ได้ไปแบบแกต้องทำอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ขนาดนั้น
อ่า
เขามีเอาคุณผู้ชายมาแนะนำให้เพื่อนพี่ชม
ยังเลยค่ะยังไม่มีโอกาสได้เจอเลย
ไม่มา
อย่างพี่ชมเองรู้สึกเซอร์ไพรส์ไหมฮะกับเรื่องพี่ไอซ์อะไรเงี้ย ตอนเราทราบข่าวอะ
เซอร์ไพรส์ยังไงหมายถึงยังไง
เซอร์ไพรส์ว่าอ๋อแบบพี่ไอซ์ตั้งใจที่จะแบบ
รู้พร้อมกันรู้พร้อมกันกับทุกคนไหมหรือ
อยากมีลูกอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาเคยมาเล่า
เขาบอกก่อนไหมคะ
จริงๆก็มันก็ด้วยอายุอานามอะไรเงี้ยค่ะมันก็ มันก็ไม่ได้แบบ
คือเขาพร้อมแล้วเออ
คือเขาก็พร้อมแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
อืม
เนาะพศนี้อะไรเงี้ยค่ะมันก็คือถ้าเขาจัดการชีวิตเขาได้เขาตัดสินใจอะไรเงี้ยมันก็ เอาเป็นว่าเราก็อยู่ในส่วนของเพื่อน
เตรียมรับขวัญเลยไหมฮะหลานคนนี้
ก็ รออยู่
รออยู่
เตรียมส่งทอดสิ่งของ
<laughs>
ของพี่ๆไปบ้างไหมคะ
คิดว่า อย่างเขาเขา คงได้เยอะแหละเขาคงใช่เขาคงได้เยอะแหละแต่ว่าก็เนี่ยแหละค่ะอย่างที่บอกก็คือ
เขาน่าจะเตรียม
ถ้าอยากรู้อะไรจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือเราแชร์ได้เราแชร์ได้ปรึกษาได้
ส่วนงานพี่ชมก็ช่วงนี้ก็เลี้ยงน้องก่อนเนาะยัง
comeback งานอะไรไหมคะ
จะมี comeback อะไรไหมครับพี่ชม
ซุปตา2550
โหฉากเดียวอย่าเรียกว่า
เออ
comeback ฉากเดียวจ้า
มีน้องเข้าไปเล่นด้วยไง
เออ
เล่นเด็กมีเด็ก3คนเลยนะ
อ่า
เป็นการเดบิวต์
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้อาจจะแบบ
ก็ เดี๋ยวมีหนังค่ะปลายปีมีหนัง
ถ่ายไปแล้ว
ยังค่ะ
อ๋อ เป็นยังไง
เดี๋ยวได้คงได้อัปเดตแหละสักพักหนึ่งเขายังไม่รู้ว่าเขาให้พูดแค่ไหน
แง้มหน่อย ทำไมถึงตัดสินใจแล้วเพราะว่าพี่ชมน่าจะแบบทุ่มเวลาให้กับงานมากกว่า ได้กับน้อง
ก็คือหนึ่งคือเวลามันได้คือมันไม่ได้ใช้คิวเยอะอะไรเงี้ยแล้วมันก็พอที่จะเราก็คิดว่าเอ้ยแบบเราลองชั่งน้ำหนักดูแล้วเราคิดว่า อ่ะด้วยบทที่ก็อยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็ด้วยเวลาที่เราต้อง
ขยับ
invest ให้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันสมเหตุสมผลอะไรเงี้ยเออแต่ถ้าละครก็คือคงไม่ไหว
ยาว อันนี้ต้องปรึกษากันยาวเยอะแบบปรึกษากันหลายๆคนเลยไหมคะว่าด้วยแบบอาจจะเรื่องเวลาอะไรเวลาจะรับงานทีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ปรึกษาตัวเองเนี่ยแหละเราก็จะรู้ดีที่สุดแหละเนาะว่าแบบ
เราได้แค่ไหน
ว่าเออมันประมาณไหนเราจะพร้อมเมื่อไหร่
หนังไทยใช่ไหมพี่ชม
หนังไทยหนังไทยหนังไทย
หนังไทย <laughs> ดูเออ
ก็โกอินเตอร์
ฉันอยู่ตรงนี้แหละ
<laughs> โอเคพี่ชม
แต่ละครก็คือยังยาวๆ
อะไร
ละคร
ละคร
นะคะ
ก็เบรกยาวๆก่อน
ก็คือยาวๆรับเชิญเป็นแจมๆไป
ละครคงยัง ใช่
โอเค ขอบคุณครับพี่ชมขอบคุณครับ
อ่า